เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือกูจะเล่นมุกนี้ซ้ำอีกแล้วเหรอ เอาเป็นว่าเรา RO-wizard เลยครับ โอเคไปเลย
Hello everyone sir สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผม วันนี้อยู่ใน game ฮอก ไม่ใช่ วันนี้อยู่ใน game <coughs> RO-wizard นะครับ ครับโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันเลยนะกูเล่นต่อละไป หน้าตานี้เคร่งขรึมมากแต่ตัวเตี้ยไปหน่อยนะครับ อยากสูงไม่เกินจิ้งจอกผมเลย ต้องการอะไรเนี่ย ต้องการ Speed Potion Anti Gravity Potion ก็คือ Potion แดกแล้วลอยได้ แล้วก็ Potion Heal น้ำยาล่องหน มี Speed Anti Speed เรามีแล้วเรามี HCO แล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้ Anti Gravity มึงเอาไปใช้ทำอะไร Heal Potion ค่อนข้างใช้ได้แต่เราอยู่ใน Quest มันเป็น quest เป็น quest แบบคล้ายๆกับ safe zone นะครับผม คือคนน่าจะตีเราไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวผมขอชม ห้องก่อน
5 minutes later.
ไปตรงนี้คืออะไรหอสลิธีรินเหรอ เออนะครับน่าจะใช่หอสลิธีรินจริงด้วย กล่องปะน่ะ ไม่ใช่ ตะกี้กูเจอผีเหรอ เราไปที่ library ก่อนนะ ห้องสมุด ว้าว ผมจำได้ว่าตรงนี้เราต้องมาใช้คาถา unlock door อะ ใช่ไหม คาถาเชี่ยอะไรวะ <coughs> เฮ้ยอโลโฮโมล่าเนี่ย ใส่ตรงนี้ แล้วไอ้เชี่ยนี้มันจะพังประตูให้ แต่ก่อนนะแต่ก่อนไอ้เชี่ยเนี่ย ถ้าเราใช้คาถาสักอย่างอะแล้วมันจะพังประตูให้เว้ย แล้วเราจะเอาเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปเอาคาถาข้างในมันเป็นคาถาแบบ คาถาที่มันเป็นหัวกะโหลกสีม่วงอะจำไม่ชื่อไม่ได้อะ หนังสือปรุงยา นะ by เบนที เบนที มีเห็ดฟอลเฟีย honey pumpkin แล้วก็ pixie dust มี hanging moss slime goo วิว วอลโลตัส what the hell วัดอย่างอะไรคือวอลโลตัส glow cup mushroom water leaf กับ spider yolk ไม่มีไข่แมงมุมวะ อ่ะ เอ็นจบละ แค่นี้เหรอ กลับไปหาอาจารย์เซเวรัสสเนปครับ สวัสดีครับ อาจารย์เซเวรัส ผมมาแล้วครับ อาจารย์ อาจารย์ครับ ผมพูดอังกฤษไม่เป็นนะครับ ผมไม่ใช่คนอังกฤษนะครับ ผมรู้ว่าโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์ตั้งอยู่อังกฤษแต่ผมพูดอังกฤษไม่เป็น Brew your first heal potion ใช้ pumpkin juice 1 honey 1เห็ดฟิลเฟีย2พอ pumpkin juice เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ตำให้แหลก มาให้ตำให้แหลกก่อน แล้วก็คน โอ้ย มันจะหมดแล้วไอ้เหี้ย เออ heal potion <laughs> ผ่านแล้วไอ้เหี้ย กูได้ heal potion แล้ว โห โคตรยากอะวิชาเนี่ย ถ้ามึงไม่ได้อังกฤษจริงอะมึงไม่ได้นะเว้ยท่านผู้ชม Speak the headmaster กูจะ teleport ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ โห ยังเล่นกูสนวมเลย ถ้ามึงไม่เก่งอังกฤษเหมือนกูนี่มึงตาย ตายเลย แบบถ้าแบบไม่ได้ศัพท์แค่นิดเดียวก็คือตาย ตายเรียบร้อย Buy your first broomstick from Wicked Alley โอเค เดี๋ยวเรา Hisio let's go อุ้ยเลยละเลยละ เลยหรือเปล่า เลยยัง โอ้ยังไม่เลยยังไม่เลย เฮ้ย มีนิมบัส2,000ด้วย นิมบัส2,000ผมมาที่นี่เพื่อซื้อไม้กวาดนะครับ เธอต้องจ่ายมาก่อนนะ25 point น่ะ เอามา เย่ได้ไม้กวาดแล้ว ว้าว โอ้โห แม่งวนอยู่เนี่ย story กูว่า story แม่งวนอยู่ตรงนี้ ยังไม่ผ่าน tutorial เลยนะ กู2 part เลยยังไม่ผ่าน tutorial เลยนะ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องว่ะ จะเปิดกล่องก่อนไหม200 point ว้าว สู้กับ พิกซี่ตัวน้อย เฮ้ยเฮีย แม่งนะแม่งนะ โอ้โห เต็มเลย
2,000 years later.
เหลืออีกตัวเดียว ตัวสุดท้าย last one มาไง เจอละ ตากูดีเฮีย อาจารย์นะครับ อาจารย์ให้ผมมาเสียงอะไรแบบนี้เนี่ย โอ้อาจารย์เอ้ย อาจารย์ไม่ได้ก็เรียน อาจารย์ไม่รับลูกศิษย์เลย ถ้าเมื่อกี้ผมไม่รู้ทริคนี่ ผมตายโดน ผมตายนานแล้วนะครับผม โอ้ยไอ้พวกพิกเซล พิกซี่ พิกอะไรก็ช่างหัวแม่งอะฆ่ากูตายนานแล้ว โอ้ กูต้องไปหา potion teacher อีกแล้ว ไอ้เหี้ย อาจารย์ผมไม่ชอบหน้าอาจารย์เลยอะกูไม่ชอบอาจารย์เลยแม่ง ตอนแรกแม่งปรุงยายากแล้วกูต้องมาปรุงยาแม่งต่ออีก เออ เอามาทำไมเนี่ย ไปที่เดี๋ยวนี้ไป โอ้โห กูต้องส่งของ กูจะว่านี้กูต้องส่งของ โอ้โห ฮิสทีโอไปเลย ฮิสทีโอ เฮ้ย เราเจอนี่ละ สวัสดีครับ ชื่ออะไรวะ แฮกริด แฮกริด สวัสดีครับคุณแฮกริด ผม เราต้อง ผมไม่อยากลากบทสนทนานะฮะ โอเค สวัสดีครับคุณแฮกริด โอ้โห ขึ้นปี3แล้ว เชี่ยไวจังวะ นี่อะไร หอนี่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ไป เราไปหาอาจารย์เฮอร์โบโลกีต่อนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์เฮอร์โบโลกี collect grow crab grow crab mushroom เห็ด grow crab เหรอ มันคือเห็ดอะไรกันหนอ อ่ะนี่อะไรเนี่ย รถยนต์เหรอ เฮ้ย อันนี้อะไร รถของครอบครัววิสลี่เหรอวะ เฮ้ย แล้วแม่งลอยได้ เชี่ย ท่านผู้ชม ดูนี่สิ โอ้ โอ้ย โอ้ เห็นเรืองแสงสีฟ้าเลย Grow crab Grow crabs Grow crab Grow crab Grow crab ขอบคุณ ไปกัน Bring เฮ้ย เดี๋ยว ตะกี้งูตกลงมาจากท้องฟ้าเหรอ ไอ้เหี้ย ตะกี้งูตกลงมาจากท้องฟ้า พูดจริง ไอ้เหี้ย โคตรซัสเลยอะ มองกูส โคตรซัสอะไอ้เหี้ย สวัสดีครับจารย์ โอ้ นี่ถ้าจะ ผมชอบจะแบบ continue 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 แล้วค่อยไปอ่าน quest ทีหลัง สวัสดีครับคุณหมอ ไปทำ healing potion ให้คุณหมอ ทำอีกอันไปให้หมออีก เอากูเพอเด็ก แมงมุม รีบเอารีบกลับ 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 ไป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  รีบเอารีบกลับ ไอ้เวน ต่อไปเฮีย น้ำยา2อันมึงอะ ไปหา แฮกริดต่อ กูจะไม่เจอแมงมุมมึงงังแล้วใช่ไหม อันนี้อะไร มันคืออะไร Dragon Skull อะไร เขี้ยวมังกรเหรอ หรือว่าเกล็ดมังกรเกล็ดมังกรมากกว่ามั้ง นั่นแมงมุมเหรอ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเสียงแมงมุมอ่ะผมเพิ่งรู้ว่าเสียงแมงมุมอ่ะเสียงเหมือน มึงทอดไข่เลยมึงรู้จักไหม มึงทอดไข่อ่ะ เสียงเหมือนมึงกำลังทอดไข่อยู่เลยอ่ะ เสียงแบบน่ากินน่ากิน พิกซี่ มึงไม่เหนื่อยเหรอวะเวลามึงกวนตีนกูเนี่ยฮะ กูโดนผู้คุมวิญญาณเรียบร้อยแล้วกูยังไม่เรียนคาถาเอ็กซ์เพรสโตเลย เออ ขวานแฮกริดมึงอยู่ไหน ขวานแฮกริดมึงอยู่ไหนกูเจอละเดี๋ยวกูจะกลับไปส่ง quest นี้ได้ไหมเนี่ย กูน่ะเจอขวานแฮกริดแล้วแต่กูไม่รู้ว่ากูจะกลับไปส่ง quest ได้หรือเปล่าโอ้ยกูเข้าใจละทำไมเขาถึงเกลียดไอ้พวกพิกซี่พวกนี้จังแม่งขโมยขวานแฮกริดไปใช่ไหม ใช่ไหมแฮกริดพวกมันขโมยขวานฮะพวกมันขโมยขวานมึงเข้าไปใช่ไหม เออเหนื่อยว่ะ <laughs> โอ้ย เพลงไม่ยังระทึกไม่จบเลย โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับที่จบเพียงนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมบ๊ายบายไอ้เหี้ยกูเจอดอกไม้ปัญญาอ่อน อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับผมบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิเหี้ยเมื่อไหร่ไม่รู้ไอ้เหี้ยพิกซี่มันจะฆ่ากูแล้ว